ใช้งานจริงๆอ่ะไม่มีใครไปวิ่งสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ตลอดหรอก
พี่ขอแปดพันรอบพี่ ครึ่งหนึ่งก่อน อันนี้เป็น Zx หก นะครับของใครก็ไม่รู้นะครับอ่าเดี๋ยวอีกอันนึงก็เป็น อาร์ หก นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับทั้งสองคันนี้ให้ฟังจากผู้ใช้งานจริงทั้งคู่นะครับโอเคครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าเบนซ์ครับผม
พี่สวัสดีหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
อ่ายกมือหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตัดให้ <laughs> พี่ขับรถคันไหนครับ
คันนี้ครับผม
คันเอ่อ แซด เอ็กซ์
Zx หก อาร์
Zx หก อาร์ อันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้ขายที่ขายนาซื้อเลยครับ
ขายที่
ก็อันนี้ซื้อที่ศูนย์
<laughs> ครับ
เอ็ม บี ซี โคราชครับ
อ๋ออยู่ที่โคราชเนาะเป็นศูนย์คาวา
ใช่ครับก็ อ่าเรียกอะไรวะ พอดีซื้อบ้านซื้อบ้านแถมรถ
ซื้อบ้านแถมรถ
พอดีมันกู้เกินแต่เมียบอกกู้แต่งบ้านแต่เอาเงินเมียมาซื้อรถ
อ๋อ เออ
ก็ราคาตอนนั้นมันตอนผมซื้อมันสี่แสนสามหมื่นเก้าพันตอนนี้มันขึ้นเป็นสี่ห้าเก้า
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ สี่แสนอ๋อทำไมมันขึ้นมาพี่
ครับ เขาปรับภาษีมั้งผมไม่แน่ใจว่าน่าจะน่าจะปรับภาษีครับ
ราคา ภาษีใช่ไหม
ใช่
โอ้ขึ้นมาใช่ไหม
ก็ ครับ ส่วนส่วนเรื่องการใช้งานถามว่าการใช้งานเป็นยังไง
โอ้
ผมว่าถ้าขี่ถ้าขี่ในเมืองอ่ะก็โอเค ต่างจังหวัดก็ได้แต่แต่เรื่องกินน้ำมันผมว่าผมว่ากินน้ำมันนะ
ครับ กินใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับรถในคลาสพวกหกห้าศูนย์พวกเอ่ออาร์
ครับ
หก เนี้ยผมก็ว่ากินน้ำมันแต่ผมยังไม่เคยใช้ อาร์ หก
ครับ
แต่ว่าคันเนี้ยที่ผมวิ่งถ้าวิ่งเกินร้อยสี่ร้อยห้าผมว่ากิน
อืมใช่ไหมอืม
ครับแต่วันนั้นที่ไปที่ไปที่ไปเขาค้อไปกลับ
ครับ
ช่วงนี้น้ำมันถูกหน่อยก็ก็ได้อยู่ก็ไปกลับแค่หกร้อยเก้าสิบบาทครับ
ครับ คือเราก็อยากรู้นะว่าทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้อ่าทำไมพี่ถึงเลือก Zx หก อาร์
ตอนแรกผมจะไปซื้อ
อ่า
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
อ่า ซี บี อาร์
แล้วเซลล์มันพูดไม่เข้าหู
เสียพูดไม่เข้าหู
ใช่ ผมไม่ขอของแถมเพราะอะไรมันไม่ให้ผมเลย
มันพูดอะไรพี่แบบไหนเอาลงว่า
ผมเดินไปหา ผมจะไปจองวันนั้นเป็นมอเตอร์โชว์ที่เดอะมอลล์
ครับ
ผมจะไปจองแล้วผมบอกพี่ครับอ่าพอดีผมจะมาจองรถ
ครับ
มีอะไรแถมผมบ้างอ๋อไม่มีเลยครับพอดีเขาบอกไม่มีเลยบอกถ้าพี่ต้องมารอบหลังเขาบอกงี้ต้องมารอบหลังบอกเออต้องไปขอเอาอะไรเงี้ยผมก็เลยงั้นก็ไปเดินไปเจอ
อ่า ครับ
อาร์ แซด หก แฟนชอบ
อันนี้คือไปเจอในมอเตอร์โชว์เปล่า
ใช่ แฟนชอบก็เลยอ่ะโอเค
แฟนชอบ
ไปเจอพอดีไปเจอพี่แขกครับอ่าที่เป็นที่เป็นครูฝึกของคาวาเขาก็แนะนำก็จากที่ตัวผมเองผมก็เคยใช้คาวามาก่อนเป็นสองร้อยห้าสิบครับก็ก็โอเครถคาวาก็ก็ใช้ดีน้ำหนักเบา
อืม ครับ ครับ ครับ
control ง่ายครับ
ครับอืม
ก็เคยลองลองแข่งขันครั้งหนึ่งแล้วคันนี้
ครับ อืม
ก็ก็โอเคครับโช้คเดิมเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียวครับโช้คเดิมทุกอย่างเดิมหมดก็วิ่งก็โอเคจบที่ห้า
เดิมเดิม คือทุกอย่างแบบเดิมหมด
เดิมหมดครับ
เดิมหมด
ใช่
เรามาแต่งแค่นิดๆหน่อยๆเพื่อที่ให้มันสามารถลงสนามได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแค่นี้
ยางเดิมๆผมบอกเลยยางเดิมๆคาร์ดหกร้อยใช้ดีมาก
ยัง อืม
วิ่งเทโค้งเทอะไรในสนามถือว่าโอเค
ดีเลยใช่ไหมครับ
ครับใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้
อืม
ครับอัตราเร่งทุกอย่างโอเค
โอเค ครับ อันนี้พี่พาดูของแต่งหน่อยได้ไหมอ่าอ่าข้างหน้าก่อนพี่เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน
ได้ครับได้ในรถ ข้างหน้าไม่มีอะไรหรอกพี่ก็มีตัวอุดกระจก
ครับเอาตรงหน้าก่อน
Maxter นะ Maxter
แม็กเทค
อ่าแม็กแม็กแม็กเทคเออนั่นแหละ
แม็กเทค
ไม่รู้อ่านอะไรไม่รู้
ครับเอาแม็กเทคนะ
ครับแล้วก็เป็นชิวหน้าชิวหน้างานเอ่ออะไร
อ่า
ซี โอ ทู ผมจำไม่ได้ของอะไรเนี่ย
ซี โอ ทู อ่าใช่เคยได้ยินอยู่ฮะ
อ่าใช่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 ครับแล้วก็ไม่มีอะไรพี่ก็เป็นกันสะบัด
ครับ
วายเอสเอส
การสะบัดเนาะ
ครับว
การ เอส
าย เอส แล้วก็ครอบถัง
อืม ข้อถัง
อันนี้งานไทยครับงานไทยสายจวด
ขอดูหน่อยพี่อันนี้อันนี้งานไทยเลยใช่ไหมครับ
งานไทยครับชิ้นละพันห้าจะไม่ผิด
อืม พันห้าโอ้ทีละพันห้า
ครับ แล้วก็อันนี้เกียร์ยงสั่ง
ตรงไหนพี่ เกียร์โยง
สั่งจากอ่าลาซาด้าครับ
พี่พี่นั่งลงหน่อยพี่เห็นหน้า
เกียร์ยงลาซาด้า
<laughs> เออเกียร์โยงตัวนี้ใช่ไหม
เกียร์ยงลาซาด้า ใช่ครับลาซาด้าใช้ดีนะ
อันนี้ quickshift ด้วยไหม
อ่า quickshift เดิมครับเดิมเดิม quickshift มีติดรถมานะครับ
เออ
ครับ
คือเขาให้มาเลยใช่ไหม quickshift
ใช่ครับจากศูนย์ใช่ใช้ดี
ขึ้นอย่างเดียว
ใช่กันล้มอ่าอีโมเทคก๊อปครับ
การล้มอ่า อุปติกก็
อ่าก๊อปครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดหน้าหลังหน้าหลังน่าจะสี่พันหมดเลยนะพี่ทั้งคันเลยทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลัง
สี่พันใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิดสี่พันนะถ้าสี่
โอ้สี่พันไอเกียร์โยงเท่าไหร่นะลืม
เกียร์โยงพันเจ็ด
เกียร์โยงพันเจ็ด
ครับพันเจ็ด
อ๋อโอเค
อืมมีแต่ของก๊อปทั้งนั้นแหละรถ
ของก๊อป โอ้ของก๊อปก็ใช้งานได้นะ
ใช่ครับใช้ดีใช้ดี
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมการสะบัดนิดนึงไอเท่าไหร่นะการสะบัดเนี่ย
ตัวนี้ผมซื้อราคานักแข่งได้ถูกครับสามพัน
ราคานักแข่ง
อ่าสามพัน
สามพันนี่คือเฉพาะตัวนี้ใช่ไหม
ส่วน เฉพาะตัวใช่ครับเฉพาะตัวกันสะบัดส่วนขานี่ผม modify เองครับ
ครับ ครับ ขาตัวไหน
เนี่ยขาจับมัน
อันนี้คือเราสร้างเอง
สร้างเองครับสร้างเอง
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วก็มี
ตัวไหนฮะ
ประกับคันเร่ง
ประกับคันเร่งนะครับ
โดมิโน ครับโดมิโนตัวนี้โดมิโนนี่ครับตัวนี้โดมิโน
ไหนตรงไหนฮะ อ๋อตรงนี้ประกับคันเร่งใช่ไหมมันได้มาทั้งชุดหรือเปล่า
ครับ ได้มาทั้งชุดครับใช่
อืม
ได้มาหมดเลย
อันนี้อันนี้แฮนด์ปอกแฮนด์อันนี้เดิม
อันนี้เดิมครับเดิม ใช่เดิม
ติดมือดีไหมเดิมโอ้
ดีผมว่าใช้ได้นะก็ใช้ลวดใช้แล้วแล้วก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ครับดี
ใช่ไหมโอ้
มากันเพียบเลย
ไป <laughs>
บ๊ายบาย แล้วก็
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อนะครับท่อ
ท่ออ่า
เอส ซี Project
อันนี้ท่อ เอส ซี Project
ใช่ลั่นมากครับบอกเลยว่าหูดับครับ
อันนี้ หูดับใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยฟังเสียงกันนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นงานเลสหรือ
ไทเท
ไทเท
ครับไทเท
ใช่ไหมครับอันนี้ยังไงพี่ได้มายังไงเท่าไหร่ครับ
ไอ้ใบนี้ได้มาหกพันเก้าครับ
หกพันเก้า
ครับได้จากพี่อูมาครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ได้ได้ตรงไหนได้ตรงไหนบ้างครับ
เนี่ยก็มาทั้งทั้งชุดเนี่ยครับถึงนี่
เป็น slip-on ใช่ไหม
ใช่ครับ slip-on ก็คือมันติดกันเลยครับมันมาเป็นชุด
อืมเดี๋ยวดูงานเชื่อมนะฮะ
ได้
บางคนบอกว่างานเชื่อมโอ้สวยนะ
ผมว่าเนียน
โอ้เนียน
เกล็ดปลาไหลครับ
โอ้นอกจากเอ็นมันแล้วก็ตัวนี้โอเคเลยนะ
น่าใช่ เอ็น วันกับ
ใช่
เอ็น วัน กับ เอส ซี เจ พี ก็น่าเล่นครับ เจ พี น่าเล่นใช้ได้
ครับอืมงานเชื่อมโอเคนะครับ
ใช่เมื่อเมื่อก่อนใส่แต่ท่อยาวเงียบเกิน
<laughs> เท่าตรงไหนอันเดิม
อันเดิมอันนี้
นี่นู่นนู่นนู่นอ่ามองเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนเดี๋ยวเขาเห็นนี่อันนี้ใบเดิมของ
อันนี้เงียบเกินอันนี้ใบเดิมครับใบเดิมใช่ ใช่
พี่เบนซ์นะครับอ่าอันนี้เป็นธงยาวอันนี้เสียงจะนุ่มหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยฟังเสียงทั้งคู่กันอ่าน็อตน็อตน็อตอ่ะ
น็อตไทเทครับเซฟวันครับ
<laughs> ไทเทเซฟพัน
มีของก๊อปใช่ไหมครับ
<laughs> ของก๊อปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไทยไม่ใช่ไทเทแท้เป็นน็อตเป็นน็อตชุบชุบเอา
น็อตชุบ
ครับชุบเอา
ชุบสีใช่ไหมอ๋อตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่อ้าวเดี๋ยวตัวเท่าไหร่
ใช่ครับใช่หลุดลอกง่ายลอกง่าย ไอ้ตัวสามห้ามั้งสามห้ายี่ห้าเนี่ยครับ
ตัวสามห้าเอาสมมติถ้าอย่างนี้ตัวหนึ่งถ้าเป็นไทเทมันเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ถ้าของแท้ผมไม่แน่ใจราคานะแต่ตัวนี้ผมซื้อมายี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
<laughs> ถูกมาก
แมงครับฆ่าแมงวันนี้เป็นผู้ฆ่าแมง
อันนี้ผู้ค้าแบง โอ้ดูเฮ้ยโดนทุกคันเนาะไอ้ผีเสื้อนี่มาเมื่อกี้
แมง ถ้าถามถ้าถามนะ
ครับ
ถ้าถามโดยรวมโอเคครับโอเค
ครับ
โดยรวมราคาสมราคาครับแรงม้าที่ได้มาก็โอเค
สมราคา แรงม้าได้มาโอเคมากเนาะ
ได้ร้อยถ้าเดิมๆน่าจะร้อยยี่สิบห้ามั้ง
ร้อยยี่สิบห้า
ครับประมาณร้อยยี่สิบห้า
ได้อันนี้ได้ไปจูนกล่องหรือแฟตหรืออะไรบ้างไหม
ยังครับยังก็มีมีคิดคิดว่าอยู่อยากแฟดกล่องแต่ว่าก็ไม่ได้ไปวิ่งที่ไหนเนาะวิ่งขนาดที่ว่าสองร้อยกว่า
ใช่ไหมอืม
ครับมันก็มันก็ปลอดภัยอ่ะแล้วก็ขี่เอาเอาเอาซอฟๆเราโอเคอยู่ครับ
ใช่ไหม อืม
ถือว่าโดยรวมโอเคนะกับราคาที่เราเราเสียตังค์เงินซื้อมาใช้ได้โอเคครับ
ครับ โอ้นี้ลงไปลง track day มาแล้วเนาะ
ใช่
โอเคเอออยากถามพี่เบนอีกนิดนึงนะอ่าคือคิดเห็นยังไงแบบระหว่างไอ้สองคันเนี้ย อาร์ หก กับ Zx หก อาร์ เนี่ยคือการใช้งานมันต่างกันไงหรือมันข้อแตกต่างมันยังไงทำไมแบบคนทำไมคนนี้เขาถึงเลือกตัวนี้ทำไมคนนี้เขาถึงเลือกตัวนี้อ่ะพี่คิดว่าไง
สำหรับผมสำหรับผมถ้าถ้าไหวถ้ามีถ้าไหวก็เอา
ใช่
อาร์ หก ไปเลยครับเพราะว่า
ครับ
อาร์ หก ก็แพงกว่าอยู่ประมาณแสนแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ครับถ้าไหวก็เอา อาร์ หก เพราะ อาร์ หก ก็ก็จบอะ
ครับ
เส้นหกก็จบแต่แต่อยู่ที่ความชอบอีกครับส่วนหนึ่งก็คือบางคนอาจจะไหวแหละแต่
ครับ
แต่ แต่อาจจะชอบคาวา อาจจะชอบคาวาไม่อาจจะหรือบางคนอาจจะชอบอ่ายามาฮ่าครับแล้วแต่แล้วการใช้งานแล้วก็
ครับ
แล้วก็อารมณ์
อารมณ์
อารมณ์ของรถเองเป็นรถที่ใช้รอบสูงทั้งสองสองตัวนี้เป็นรถที่ใช้รอบสูงแล้วก็
ครับ ครับ
มันก็มันก็แล้วแต่ความชอบอะบางคนอาจจะออกยามาฮ่าเพราะชอบรถซี่
ครับ ครับ
บางคนอาจจะออกคาวาเพราะชอบพี่เลีย
อืม
แต่แต่ส่วนตัวก็คืออ่ะเราเราส่งไหวแค่นี้ครับเราส่งไหว
คือพูดง่ายๆคือมันแล้วแต่คนนะนะเออใช่แล้วก็งบประมาณมันเป็น
ใช่ครับแล้วแต่คน แต่ขี่ด้วยกันแล้วก็โอเคอ่ะไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าขี่หนีกันไปไหน
ใช่ ใช่ ใช่
ครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเองเราเราออกรถมาก็เพื่อขี่ด้วยกันเนาะสองล้อด้วยกันนะครับเห็นมีประเด็นขิงข่ากันอยู่ใน
ครับ ครับ อ่าพูดมาให้หมดไม่เป็นไรพูดมาเลยเอาเปิดใจเลย
ในเพจอยู่ ครับในในส่วนตัวผมผมก็ผมก็ ไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนน้องๆก็ขี่ อาร์ หก ผมก็ขี่คาวา
ครับ
แซด หก เงี้ย
ครับ
มันก็ไปด้วยกันได้อ่ะอืมไม่ได้เราไม่ได้ไปวิ่งหนีกันสุดท้ายก็ต้องรอกันอยู่ปลายทางเจอกันอยู่ที่ปลายทางนะครับ
จริง ใช่
ก็รักกันไม่ดีกว่านะครับสองล้อด้วยกันใช่
ครับ ใช่
ครับเวลาวิ่งทริปก็วิ่งด้วยกันอยู่แล้วอืม
อืม
ครับ
พูดง่ายๆคือสองคันนี้มันก็ไปด้วยกันได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ใครจะไหวหรือแล้วแต่คนชอบด้วยบางคนอาจจะชอบทรงนี้บางคนอาจจะชอบทรงนี้หรือบางคนอาจจะไหวคันนี้หรือบางคนอาจจะไหวคันนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่
มันก็แล้วแต่
ใช่
ใช่ไหมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ไปขิงกันทำไมอ่าเดี๋ยวเขาอีกประเด็นนึงครับไอ้เรื่องทดสเตอร์เนี่ยมันมีผลอะไรไอ้อย่างนี้ไหม
ได้ครับ อ้าว จากที่ผมทดสอบมาแล้วมีผลครับ
เออ อ่า มีผล
มีผลก็มาก
มากไหม มาก
มันอยู่ที่ท่อด้วย
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งจากที่ผมลองทดสเตอร์เพิ่มสเตอร์หน้าหนึ่งฟันนะครับสเตอร์หลังเดิม
ครับ ครับ
ใส่ปลายยาวมันได้มันได้สองร้อยหกสิบหก
ครับ
ใน จี พี เอส จากเดิมๆเนี่ยมันจับไปแค่สองร้อยสี่สิบแปด
สองร้อยอืม
แต่พอเราเปลี่ยนสเตอร์แล้วมันได้สองร้อยหกสิบครับ
อืม
แต่มันมีบางคันที่เขาใส่ท่อใส่ท่ออย่างที่ผมใส่เนี่ยท่อสั้นท่ออะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ แฟดท่อใช่ไหม
ไม่ไม่เชิงว่าแฟตท่อก็คือเขาใส่ปลายอ่าปลายสั้นๆ shorty ครับ
ไฟสั้น
ใช่แล้วเขาวิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
อ่านั่นก็คือโอเคละมันได้มันเห็นผลจริงยอมรับว่าเห็นผลครับ
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วก็อัตราเร่งก็ก็ไม่ได้หายมากรอบต้นรอบกลางก็ยังพอดึงๆอยู่ครับครับโอเคครับ
ครับ อืม ครับอืม แล้วพี่เบนว่าอ่าสมมุตินะอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะคือคนคนเขาก็คาดหวังกับ top speed ตัวนี้ด้วยเนาะพี่เบนคิดว่าคันนี้มันมีโอกาสจะทำ
อืม
top speed ได้สองแปดเก้าเหมือน อาร์ หก ไหม
ผมว่ายากนะ
คิดว่ายากไหม
ยาก
ยาก
มีมีมีโอกาสทำได้ก็คือ อาจจะต้องทำหลายอย่างหน่อย อาจจะต้องเอ่อแฟลตกล่อง
ครับ แปดกล่อง
อาจจะต้องไล่ท่อ
ครับ
อาจจะต้องไล่สเตอร์ แล้วก็จูนหรืออาจจะใส่กล่องเพิ่มอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าในอนาคตมีอาจจะมีชุดเกียร์ชุดอะไรที่ up up เขาเรียก up up skill ให้ให้เกียร์มันลากได้ยาวขึ้นอีก
ครับ
ครับ มันอาจจะทำได้ แต่แต่ผมมองว่าเร็วๆนี้ยังน่าจะยังยังไม่มีใครทำได้ครับ
อืม ครับอืม
ยังไม่มีครับยัง
ใช่ไหม สำหรับพี่เบนซ์นี่มีโครงการที่จะทำให้มันแบบเร็วๆอย่างนี้ไหม
เออไม่เอา
คือเราไม่ชอบเร็วอะไรขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นใช่
เออ จริงๆ ไม่เราไม่ใครไม่มีใครวิ่งแบบถึงสองแปดเก้าตลอดทริปไม่มี
ยังยังที่
ยืนพื้นเท่าไหร่พี่
ยืนพื้นปกติร้อยสามร้อยสี่พอครับ
เนาะ
ร้อยสามร้อยสี่สิบพอแล้ว
ครับอืมแค่นั้นเอง
อืมเพราะเวลาเราเจอเจอหมาเจอรถเจออะไรต่างๆตัดหน้า
ครับ
ผมบอกเลยถ้าถ้ามาเกินร้อยห้าร้อยหกถ้าพี่เจอหมาตัดหน้าเบรกไม่ทัน
ใช่ไหม
ใช่ครับเบรกไม่ทันยังไงก็ยาก
อืม
ยากมาก
ใช่ อืม
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่เราที่ไปเขาค้อก็เจอหมาโอ้ถ้าขี่เร็วก็น่าจะชน
ครับ ตัดหน้าใช่ไหมอืม
ใช่ครับ แต่ว่าโชคดีที่เราขี่ไปแค่ร้อยยี่ร้อยสาม
อืม
ก็ก็เอาอยู่ก็เบรกทันหักหลบทันอะไรเงี้ยครับ ก็
ไม่ถ้าใส่อ่ะ ถ้าใส่อ่ะตอนนี้
มัน ยังว่าเนาะ top speed ก็ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต
ใช่
ครับ อาจจะใช้ในสนามแข่งได้แต่ว่าในชีวิตประจำวัน ผมว่าไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็น
คือเราซื้อมาเพื่อขี่ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ถูกต้องครับไว้กับวิ่งกับเพื่อนกับกับน้องกับอะไรต่างๆสนุกครับ ขี่ด้วยกันสนุกกว่าครับใช่
ใช่ อืมเพราะฉะนั้นพี่มีพี่อะไรจะฝากถึงน้องๆที่สนใจทั้งสองรุ่นนี้อยู่ไหมครับ อ่าฝากได้เลยครับ
ก็ ในในความส่วนตัวก็คือถ้าไหว อาร์ หก เอา อาร์ หก ถ้าหรือว่าถ้าชอบคาวาก็มาคาวา
ครับ
ครับขี่สนุกเหมือนกันครับรถสองรุ่นนี้เป็นรถที่ขี่สนุกมากผมบอกเลย
ครับ
รอบจัดครับวิ่งวิ่งไล่ตัวพันได้สบายอ่ะ
ครับ
เออเอาเท่าที่ไหวครับ
สรุปง่ายๆคือสองคันนี้คือที่สุดของหกร้อยซีซีแล้วใช่ไหมครับ
ที่สุด ใช่ครับ
โอเค พี่เบนซ์สรุปให้แล้วนะครับโอเค
ครับผม
ขอขอบคุณพี่เบนซ์นะครับ วันนี้นะครับที่ให้ความรู้อะไรต่างๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่เขาเจ้าของ อาร์ หก คันนี้ไม่ใช่ <laughs> คันโน้นคันโน้นพูดผิดคันโน้นอ่าโอเคนะครับพี่มีความคิดเห็นต่อ Zx หก อาร์ ยังไงเมื่อกี้นะ
คือผมว่า Zx6R ขี่สบายกว่า อาร์ หก
สบายกว่าเลยใช่ไหม
ใช่ หมอบน้อยกว่า
ครับ
อ่า ผมว่าหมอบน้อยกว่า ร้อนน้อยกว่า
นี่คือขนาดพี่เขาขี่ อาร์ หก เขาก็ยัง <laughs> ชอบ Zx หก อาร์ในบางจุดนะฮะ
คือ รถจะพูดว่าไงอ่ะรถแต่ละรุ่นใช่
ครับ
มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะเรามาเทียบใส่กันดูว่าเราชอบข้อดีตรงไหนมากกว่า
ใช่ครับ ใช่คือ
เราก็เลือก อืม
อยู่อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเลยว่าจะชอบหน้าตาแบบไหน
ครับ ครับ
เออ คือใช้งานจริงๆอ่ะ ไม่มีใครไปวิ่งสองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบตลอดหรอก
มันมันก็เหมือนแฟนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าหน้าตาดีเราก็ต้องเลือกคนนั้นก่อนนะใช่ไหมอยู่ที่เราชอบ
ใช่ครับเพราะว่าสเปคคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวลีลาบนเตียงก็เหมือนความแรงก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งใช่ไหม <laughs> โอเค ตอนนี้พี่เบนซ์สุดหล่อของเรานะครับ ก็จะมาให้ฟังเสียงท่อ เอส ซี Project นะครับพี่เอารอบรอบเบาก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ตำรวจ อันนี้เราเดินเบาอ่ะสักแปดพันรอบพี่แปดพันรอบ เครื่องร้อนแล้วแหละ อ๋อ
บอกเลยว่าหูดับ
<laughs> หูดับมาก
เมื่อกี้ขี่มาร้อยสี่สิบยังหูอื้อเลย
โอเค เอานี่เมื่อกี้ติดไว้ท่อนี้นะครับโอเค ได้ยินเสียงนุ่มมากคันนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรนุ่มอันนี้เป็น
นุ่มจนจะนุ่มจนไฟฟ้า
นี่ไงเจ้าของนั่งอยู่นี่ อันนี้คือบิดจนเป็นสีนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ รถไฟฟ้าอ่ะ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อ่ะเทียบกับท่อเดิมอันไหนดังกว่าพี่
นี่ดัง
อันนี้ดังกว่านิดนึงอืมเกินไหมเดซิเบลอ๋อ
หน่อยเดียว
ไม่เกินเนาะ พี่ขอแปดพันรอบพี่ ครึ่งหนึ่งก่อน โอเค ต่าง